แมว เห็นแต่มันนั่นขูดน้องวิน บัดนี้มันขูดฉัน บัดนี้ขูดถืกแม่แล้วบัดนี้น่ะ มันโตเลย สั่งห้ามเลยฉันน่ะ ผู้ใดอยากเลี้ยงแมวไปอยู่นา ฉันว่า บอกลูกมันแล้ว มันขูดเจ้าของ มันกัดเจ้าของใครอยู่ ถ้ามันขูดมันกัดผู้อื่นนี่เว้ย มันเรื่องอีก Cat อะ bite me เอา เสียบไม้ไปนี่ ขอเสียบไม้ไปนี่ เสียบแล้ว <laughs> สวัสดีครับพี่น้องขา ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสัวสติ๊ก and say hi to all my friends from around the world เด้อ มาตำแคบหมูพี่น้องค่ะ แคบหมูโบราณเข้ามาแล้วนะ ใครอยากได้ก็จัดไป ข้อยใส่ 100 กรัมพี่น้องค่ะ เจ้าเบิง อันนี้คือ 100 กรัมนะ นี่หนึ่งกล่องคือ 100 กรัม เต็มกล่องแบบนี้เลยนะคะ น่องเขาน่ะสิมีเนื้อติดแบบนี้นำค่ะ มันก็เลยจะแซ่บนะคะ เนี่ย แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าแคบหมูธรรมดาที่เราเอาใส่อะ 85 กรัม มันคือมันได้หลายแท้ อันนี้ 100 กรัม คือต้องเป็นได้หน่อยๆ แล้วราคามาสูงมาก เอาเฉพาะผู้ใดกินไหวเด้อพี่น้องเด้อ ขายท่อกันหั่นละกับแคบหมูอันนั้นก็ได้ ต้องคือต้องขายแพงกว่า เพราะว่าทุนมันมาสูง แต่ว่าสิตนให้พี่น้อง ให้ของถึงปากก่อน แล้วจั่งว่ากัน <laughs> มา กินแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เปรี้ยวสุกร อันนี้ส้มแล้วค่ะ เสี่ยงไว้ค่ะพี่น้องค่ะ คันบ่เสี่ยงบ่ได้ค่ะ แม่ใหญ่กุลลักเอาไปแพ็คเบิด แล้วก็ยายแดงแกะสะตอให้ แบบเลิศๆ วันนี้สีสันตำบักหุ่ง Hello, my friend นะ From another country Have ส้มตำ with บักสะตอ สะตอ vegetable <laughs> Morning glory And โบราณแคบหมู เตรียมตัวเก็บกระเป๋าเลยจ้ะ สาวๆ แมว เห็นแต่มันนั่นขูดน้องวิน บัดนี้มันขูดฉัน บัดนี้ขูดถืกแม่เราบัดนี้น่ะ มันตัวเลย สั่งห้ามเลยฉันน่ะ ผู้ใดอยากเลี้ยงแมวไปอยู่นา ฉันว่า บอกลูกมันเนาะ มันขูดเจ้าของ มันกัดเจ้าของใครอยู่ ถ้ามันขูดมันกัดผู้อื่นอยู่เว้ย มันเรื่องอีก Cat อะ bite me. My person, I walk very fast, you know, in the morning, and I walk, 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 and then he cook me. And I tell my brother to take them to go to the farmhouse. For have a new life at the farm. เอาไปเลี้ยงพุ้น ไปเลี้ยงอยู่นา เปรี้ยวสุกก่อน พี่น้อง เผ็ด <laughs> ขนาดว่าบ่ตำเผ็ด แล้วก็ฉันมักอันนี้นะ มันมีเนื้อติดด้วย มันก็เลยอร่อย แคบหมูโบราณ ไม่เหม็นหืนเลยนะ ยำตำจากวันแผ่นดินไหว ดังดีครับ อันนี้คือเป็นแล้วนะเธอ มันจะสีซีดๆ นะเหยง นี่ จุ่มลงไป บักพริกเอาไว้ตำบักหุ่งต่อ เพราะว่ามันแยกโซนกัน <laughs> เป๊ะปังอลังเวอร์ไหมเธอ นี่ มันขาวแค่แล่นแล้ว มันกินได้ ซัดเลย เปรี้ยวที่แบบว่าส้ม Sour pork. We call sour pork. This one. นี่หมูไม่ได้ไปเฮ็ดงานเจ้ะ อ๋อ พี่เดชโทรหา โอ้ มากินข้าวสวย เบ้ย แล้วมากินข้าวสวยบ้านได้ยังปะ จักละ มันเฒ่าแก่แล้วเบิ่งคลิปข่อยซุมื้อจ้ะ <laughs> ลาวผักใส่ครับนะ หอมมาก ครับ ข้าวเป็นหยังคือเป็นหยังสิวะ เป็นคราบดำๆ อีหยัง
อิ่มแล้วสั่น ออกไปนาแล้ว
เซากินข้าวแล้ว กินได้ดอกอะ นั่นอยู่อ้วน อร่อยอะ แซ่บ No more sticky rice แล้ว I'm on diet. Many friend อะ inbox me about a sticky rice, you know, how I steam. I say very hard for you because you have to have หวด and หม้อนึ่ง If you don't have ห่วย and morning อ่ะ You cannot steam them. ถ่ายรูปไปแล้วล่ะ เราหันมาเถอะ อาหารรูป Very good, very good. มัน กรอบ อร่อย อร่อยมาก มันนี่บ่ฟ้าวไปซื้อแหมเธอ มันเป็นแบบ มันมีเนื้อติดเข้าไปเนาะ เนื้อ รสชาติดี ปังมาก
นั่นน่ะ นั่นน่ะ เอาแต่กุ้งอยู่ใต้
ปังจริงอะไรจริง
กุ้งอยู่ในถังแช่น่ะ เปิดออกแม่
กุ้งอะไร
กุ้งน้อย
ป้า <laughs> กินว่าอิ่มแล้ว มีฮอดกุ้งน้อย <laughs> โอ้
เสียใจจะต้องบัดนี้ ก็ยังว่านั่น
นี่ตุน
น้อยอยู่นั่นนะ ก็ยัง
เอาไหม ใหญ่ไหมใหญ่
อยู่ทางใต้น่ะ จานปิดอยู่นั่นน่ะ
เอามาหยุมในนี้จุฬา
เพิ่นเอาอันที่เขาเอานั่นโปะตั้ง เออ อยู่ในถ้วยแก้วนั่นน่ะ ถุงยางนั่นล่ะ
กุ้งน้อยหั่นล่ะ
น้อยหั่นล่ะ
กินกับตำบักหุ่งอ่ะ มันฮู้จักแนวแซ่บเตี่ย
บ่แม่นมันตายเบิดละติ
เอาไปให้เราเซาจักหน่อย
เซาจักหน่อย
อ้าโถ มึงใหญ่จังบ่คิดฮอดเฮาแหม ยายแพงแหม นี่คัก
กุ้งน้อย กุ้งน้อยอยู่เด้อล่ะ
หอตะคิดออก ว่าหอตะได้ยินนี่ล่ะ
บ่ได้กุ้งเอาแต่คนละกุ้งน้อยก็มี
แต่เช้าอยู่ เจ้าหัวก็ได้ยิน
เออ แต่ได้ยินย่างก็ย่างสวนอยู่นะ จะย่างสวนกันที่คนบ่กินแล้วติเขาเนี่ยกิน
เย็นเอิ้นพ่อเอมากินตำส้ม
เขาพ่อเอมากินข้าวไหม
ทำมันไปแล้วมันเขิก
แล้วรถบ่แล้ว
มันเขิก อร่อย
นัก
นี่เดี๋ยวจะมากอะ
กินได้ผู้เดียว
อืม
เดี๋ยวกินข้าว
มากินข้าวครับ
ครับ ครับ เอ้าบ้าพระเอกหัวจะมา หืม ได้แล้วลูก ไม่มีอินเทอร์เน็ต น่าสิเปลี่ยนอยู่ ไม่ได้เปลี่ยนอยู่ มาตัวแม่แล่นไก่กับอะไร
คุยยังกันยัง
มาตัวแม่แล่นไก่กับมอด เน็ตเพิ่นก็ได้ บัดยามกูบ่จ่ายค่าเน็ตนะโทรทวงมาหั่น บัดยามมอดมัน โทรหาผู้ใดก็บ่มีผู้รับ แถมบอกกูรอคิวอีก บัดโทรหาเฮาน่ะ เฮาก็บ่มีสิทธิ์บอกว่ากรุณารอคิว เออ มีเจ้าหนี้ท่านอื่นโทรทวงอยู่ กรุณารอคิว คือบ่ว่าสิวะ มันเป็นสายซ้อนกันขึ้นมาโลด
เอาไปรับ เอาไปรับ ตุ้มไปรับ
เดินสายไปนะ มันก็ม่วนไม่เขาก็ไปรับ งามกว่านะ งาม
มันคือกลับมานอนนี่บักแมว สมหมาย ครับ อะไร โทรมาก็อย่าทวง แม่เฮ็ดอัดคลิปอยู่นะลูก สร้างแม่เหรอ แม่บอกมันรอคิวดอก มันจะเขาโทรแบบยังบอกเขารอคิว ภาษาทวงหนี้ไม่ต้องงอ บ่ยาก วิธีการที่จะไม่ให้คนโทรมาทวงหนี้อะ โทรมาเลย กูบ่รับ จะได้ไม่ต้องจิตตก อ๋อ
คุณแม่เป็นน้องใหม่แม่
หวานเหมือนละ
คุณ เอาใหม่ก็ต้องแหลกว่า
เลิศ